สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกๆท่านนะครับ วันนี้นะครับ chindasri creator นะครับได้นำคลิปใหม่ชื่อว่า อวนดักปลาซิวนะครับ ช่วงนี้นะครับกำลังยกปลาซิวนะครับ จากสระนะครับ ลุ้นนะครับว่าจะถูกหรือเปล่านะครับโอ้ถูกเยอะนะครับนี่นะครับ ยกมาแล้วนะครับปลาซิว มาที่สระนะครับ นะครับนี่ก็ถูกเยอะพอสมควรนะครับ อวนดักปลาซิวนะครับ นี่ก็กำลัง เขย่านะครับเพื่อจะเอาปลาซิวออกจากอวนนะครับ ตัวใหญ่ด้วยนะครับปลาซิวนะครับ ก็มีเจ้าขาวนะครับคอย ดูนะครับปลาปลานะครับปลาซิวนะครับ สุนัข สีขาวนะครับเรียกว่าเจ้าขาวนะครับ มาด้อมด้อมมองนะครับ แต่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ